ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เสียงของเราก็จะมีความก้องก้องหน่อย แต่ก็หวังว่าทุกคนจะได้ยินกันนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากที่สุด เยอะที่เนี่ยคือแบบถามเรื่อยๆ ถามเนืองๆ ถามมาตลอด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 ว่าพี่ไอซ์คะทำยังไงให้ตัวขาวคะ ซึ่งพูดเลยว่าคำถามนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่จะถามว่าถามถูกคนก็ถูกคนจริงๆแหละ แต่คือไอซ์ก็แบบอาจจะไม่ได้กล้าตอบเต็มปากเต็มคำ เพราะส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่มีปัญหาผิวตัวคล้ำดำเสียเหมือนกัน เหตุว่าเนื่องมาจากว่าคือใช้คำว่าเรารู้สึกว่าน่าจะไม่ได้เป็นแค่คนเดียว น่าจะเป็นแบบเราหลายๆคน ก็คือพวกเราเนี่ยนะคะ มักจะดูแลแต่ผิวหน้า แล้วก็แบบทาครีมกันแดดบำรุงอย่างดีทามากทุกอย่างเนี่ยคือดูแลแค่หน้า แล้วพอตัวเนี่ยเราก็คือว่ามีความว่าลืม มีความว่าแบบไม่ได้สนใจ ไม่ได้แบบดูแลไป เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติมากที่เราจะมีตัวดำคล้ำกว่าหน้า หรือไม่ปกติก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าของไอเนี่ยตัวมันจะคล้ำกว่าหน้าเป็นปกตินะคะ ก็ขอให้ดูการแต่งตัวซะก่อน เอะอะเปิดไหล่เอะอะเปิดหลังเอะอะสายเดี่ยวก็คือว่าโชว์ผิวมากเวอร์ เข้าเรื่องสักทีแม้อะทำยังไงให้ตัวขาว วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับสไตล์ไอนะคะ เป็นเคล็ดลับสไตล์ไอก็ไม่ได้แบบว่าหูยมั่นใจ 100% ว่าทำตามแล้วมันจะขาวขึ้นชัวร์ 100% ไอฟันธงมันก็คือแบบอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่านี่คือเป็นวิธีที่ไอใช้ของไอแล้วก็ไอทำนะคะ อย่างแรกอันนี้เนี่ยพูดว่าไออยากทำดีกว่า เพราะว่าไออยากทำแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีก็คือการทำตามอินเทอร์เน็ต ก็คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะมีวิธีการทำให้ผิวขาวขึ้นตามธรรมชาติ โดยการใช้แบบสมุนไพรเอยผลไม้เอยนู่นนี่นั่นเอยอะไรอย่างเงี้ย เป็นการแบบว่าประคบประโคมพอกขัดถูดูแลให้ผิวเรามีการขาวขึ้นได้ โดยขมิ้นชันมั่งละด้วยมะขามเปียกมั่งละด้วยทานาคามั่งละด้วยโยเกิร์ตมั่งละด้วยนมสดมั่งละเฮ้ยคือมีมากมายหลายสูตรมากเบอร์คือ search Google นี่ก็คือแบบเจอหลายอย่างมากนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยขอยอมรับค่ะว่าวิธีนี้เนี่ยทางเราอ่ะก็ยังไม่ค่อยได้เคยใช้เท่าไหร่ เหตุเป็นเพราะว่าทางเราเป็นคนที่แบบมีความแบบวุ่นวายในชีวิตมากเวอร์ไหนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไหนจะต้องมีเวลานั่งพอกไหนจะต้องมีเวลาแบบนู่นนี่นั่นก็รู้สึกว่าแบบไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของไอซ์แต่ก็เห็นว่ามีคนที่เขาทำแบบเนี้ยแล้วก็ผิวขาวขึ้นจริง ส่วนตัวนะ believe in มะขามเปียกคือรู้สึกว่าแบบมะขามเปียกช่วยได้ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่มะขามเปียกฮิตมากเวอร์ทางเราก็ไปซื้อมาจากวังหลวงวังหลังอะไรเงี้ยค่ะก็คือมีความว่าใช้ไปใช้ไปก็จะมีความว่าผิวดูมีความแบบกระจ่างใสขึ้น แต่ทางนี้ทางนั้นน่ะก็ต้องใช้ความสม่ำเสมอแล้วก็ต้องไปตามหาอุปกรณ์เหล่านี้มาค่ะทุกคนเพราะมันต้องเป็นของสดอะเนาะก็จบไปข้อแรกนะคะ ต่อมาที่ข้อที่2อันนี้เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ทุกคนควรจะทำทุกวันนั่นก็คือการบำรุงผิวพรรณของเราอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ก็คือนำไปทาเป็นโล ชั่นนะคะเพราะเกิดเป็นเนื้อครีมหรือเนื้อ balm หรืออะไรเงี้ยมันจะมีความหนักเกินไปกว่าประเทศไทยของเราเพราะประเทศไทยของเราเนี่ยต้องดูให้เป็นเนื้อโลชั่นแล้วก็มีความบางเบาซึมง่ายซึมเร็วไม่หนักไม่เหนียวนะโดยวันนี้เราก็มีของแนะนำด้วยนะคะทุกคนนั่นก็คืออันนี้เลยค่ะ NIVEA Extra White C&E วิตามินโลชั่นโลชั่นบำรุงผิวกายประสานวิตามิน C วิตามิน E ให้ผิวดู glow ใสฉ่ำเด้งในหนึ่งเดียว แล้วก็บอกในโฆษณาไว้ว่าจะช่วยปลุกผิวใสฉ่ำเด้งใน 7 วันก็คือนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการและเราต้องทาอย่างต่อเนื่อง Hello การใช้สิ่งเหล่านี้การใช้โลชั่นเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้วันเดียวแล้วปุ้มผิวขาวขึ้นได้ ต้องมีการใช้อย่างต่อเนื่องคือจริงๆถ้าเกิดขยันทาเช้าเย็นเช้าเย็น 7 วันนะก็ปลุกผิวใสฉ่ำเด้งแน่นอนจริงๆนั่นแหละ บอกตัวเองอีกแล้วค่ะทุกคน ก็คือเนี่ยที่น่าสนใจที่เอามาแนะนำเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะเป็นวิตามินในรูปแบบโลชั่นค่ะทุกคน คือวิตามินซีวิตามินอ e, วิตามินต่างๆที่มันอยู่ในแบบผักผลไม้ต่างๆที่เราเอามาแบบถูๆอะคืออันนี้เขาบอกว่าเป็นวิตามินในรูปแบบโลชั่น เพราะฉะนั้นอะมันจะมีความว่าเป็นวิตามินอะนึกออกไหมนี่เนื้อสัมผัสของเขาก็คือจะมีความว่าบางเบามากเวอร์ กลิ่นก็คือจะมีความแบบว่าสดชื่นสไตล์ summer มีความแบบเป็นกลิ่นสีส้มๆอ่ะนี่เห็นไหมเวลาทาลงไปบนผิวปุ๊บเนี่ยมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวของเราได้ง่ายมากๆ ส่วนผสมข้างในนะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าเขาจะมีวิตามินเป็นหลักเลยก็คือวิตามินซีแล้วก็วิตามิน E วิตามินซีนี่ก็เป็นวิตามินซีที่มีความเข้มข้นมาก 50 เท่า ช่วย boost ผิวให้ขาวใสแล้วก็กระจ่างใสอย่างเห็นผล ส่วนวิตามิน E คือจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวมีความเนียนนุ่มค่ะ มีสารสกัดจากคามูคามู มีสารสกัดจาก acerola cherry แล้วก็มี UV filter ช่วยป้องกันแสงแดดด้วย ง่ายๆ จบๆจำไว้ว่าเขาเป็นวิตามินรูปแบบโลชั่นช่วยผิวกระจ่างใสภายใน 7 วัน ซึ่งณจุดนี้อยากแวะจากการรีวิวผิวขาวมารีวิวห้อง Glass House ที่บ้านมากว่าร้อนให้ทุกคนเห็นเหงื่อ เห็นเหงื่อไอไหมเห็นเหงื่อเป็นหยดของไอไหมเห็นเหงื่อตรงนี้ไหมทุกคนมันร้อนมากคือไออยากจะมาแบบอยู่ท่ามกลางแสงแดดให้ทุกคนได้รู้ว่าผิวเรามันจะขาวกระจ่างใสเนี่ยมันเพราะว่ามันต้องแบบปกป้องตัวเองจากมลภาวะต่างๆเหล่านี้ซึ่งตอนเนี้ยร้อนมากทุกคนมันร้อนมากนี่คือเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดจริงๆอะคือนี่คือเรื่องจริงที่เราต้องเจอพิสูจน์ได้เลยว่าโลชั่นอะคือไม่เหนียวแน่นอนเพราะตอนนี้คือแบบดูหน้าสิคะดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นสิคะคือมันแบบ มันอยู่ทะเล ตอนนี้มันอยู่ทะเล ไอ้บอกเคล็ดลับตัวขาวอะขอทุกคนบอกเคล็ดลับทำให้ห้องเย็นด้วยได้ไหมคือตอนเนี้ย glass house ร้อนมากไม่โอเค ข้อต่อมามีคนถามแน่นอนพี่ไอคะหนูทามา7วันแล้วหนูทาเช้าเย็นหนูทาครีมตลอดไม่เห็นจะขาวขึ้นเลยค่ะ ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วผิวของเรามันมีการผลัดเซลล์ผิวตลอดๆเนาะแต่ว่าแบบบางคนเนี่ยก็จะแบบว่ามีการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ดี บางทีคนอาจจะมีแบบว่าเซลล์ผิวที่อยู่บนผิวที่มันแบบตายแล้วแล้วมันแบบลอกออกไปไม่ได้ก็จะแบบมีความว่าผิวหมองคล้ำเพราะฉะนั้นไอจะแนะนำว่าเราจะบำรุงให้ได้ผลมากที่สุดเนี่ยเราต้องมีการสครับผิวด้วย เพราะว่าการสครับผิวอะมันทำให้ผิวของเราแบบขัดเซลล์ที่ตายแล้วออกไปทำให้ผิวของเรามันพร้อมรับการบำรุง ซึ่งสครับเนี่ยใช้สัปดาห์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะคะหรืออาจจะใช้แบบว่าสัปดาห์ละ2ครั้งแล้วแต่ความแข็งแรงของผิวของเราถ้าเกิดผิวเราแพ้ง่ายอ่อนแอเนี่ยก็ใช้แบบอาทิตย์ละครั้งหรือไม่ก็2อาทิตย์ครั้งก็ได้ แต่ว่าแนะนำว่ายังไงอะก็ควรต้องใช้จริงๆ คือใครที่เกิดมายังไม่เคยสครับผิวเลยเนี่ยแนะนำว่าควรต้องลองสครับบ้างนะคะ มันทำให้ผิวเราแบบ เหมือนใหม่ผิวที่แบบวู้มากๆจริงๆ ซึ่งยี่ห้อแนะนำก็ไม่ต้องสืบนะคะแนะนำยี่ห้อ Happy Sunday Fruity Scrub มีเป็นสครับธรรมชาติใช้ได้ผิวเนียนนุ่มมากแต่ว่าตอนเนี้ยของหมดไม่สามารถหยิบมาโฆษณาได้แต่ว่า Happy Sunday ก็คือดีมากจริงๆ แล้วก็มียี่ห้ออื่นแนะนำตอนนี้รู้สึกว่าเต้เหมือนเป็นเซลแมนนะคะกำลังจะหยิบของขึ้นมาแบบโชว์ อันนี้ของ The Body Shop ดีนะคะอันนี้น่าจะเป็น limited edition ของปีที่แล้วคือเป็นกลิ่นที่หอมมากคืออันนี้มันจะเป็นสครับน้ำตาลเนาะถูๆๆไปก็จะมีความว่าละลายหายไปแต่ว่ากลิ่นหอมมากส่วนอันนี้ Soap and Glory ของดีราคาไม่แพงนะคะ มีหลายกลิ่นหลายสูตรมากๆ ก็เป็นอะไรที่แบบหอมมากแล้วก็ใช้แล้วก็แบบมีความดีต่อใจราคาไม่แพงด้วยนะคะซื้อได้ที่ Boots แล้วก็อันนี้ยี่ห้อใหม่ยี่ห้อลาลินนะคะอันนี้เป็นสครับกาแฟก็ใช้แล้วก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันอันนี้ แต่สิ่งที่ต้องเตือนก็คือว่าสครับผิวเสร็จแล้วอะต้องทาโลชั่นทาครีมต่อด้วยเพราะว่าเวลาเราสครับเสร็จปุ๊บอะผิวเรามันจะมีความว่าเหมือนแบบสูญเสียความชุ่มชื้นไปนิดหน่อยนะบางสครับมันทำให้ผิวแห้งขึ้นเพราะฉะนั้นนักแนะนำว่าสครับเสร็จปุ๊บรีบบำรุงเข้าไปพวกวิตามินต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งแบบซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เป็นอย่างดี วิตามินซี 50% คามู acerola cherry วิตามินอีมันจะได้ซึมเข้าสู่ผิวค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สวยจากภายในเพราะว่าเราจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยดื่มแล้วก็กินวิตามินซีค่ะทุกคนคือวิตามินซีเนี่ยรู้อยู่แล้วสิเพราะเนี่ยนีเวียก็มีวิตามินซีช่วยผิวกระจ่างใสแต่ทีเนี้ยวิตามินซีภายนอกแล้ววิตามินซีภายในด้วยก็ได้วิตามินซีทั่วไปเลยค่ะทุกคนยี่ห้ออะไรก็ได้อะกินเรื่อยๆนอกจากช่วยผิวกระจ่างใสแล้วอะช่วยป้องกันเราจากการเป็นหวัดด้วยเพราะว่าร่างกายเรามันต้องการวิตามินซีอยู่แล้วนะคะก็กินเรื่อยๆกินทุกวันได้เลยแต่ถ้าอยากให้โบ้มจัดเต็มผิวขาววิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปหาซื้อพวกอาหารเสริมตามท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อมากๆไม่สามารถที่จะแนะนำได้เพราะมันเยอะมากๆจริงๆนะคะก็ขอให้ดูอันที่ปลอดภัยไว้ใจได้เอาที่แบบมีที่มาที่ไปดูน่าเชื่อถือค่ะทุกคนแบบถ้าเป็นชงดื่มแบบจากไหนก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ดูน่ากลัวอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าขอร้องละไหว้ไหว้เลยอย่ากินคือร่างกายเรามันแบบมันเป็นร่างกายของเราแค่ครั้งเดียวค่ะทุกคนก็ดูแลมันดีๆเนาะอย่าไปกินอะไรมั่วซั่วจะกินก็กินดีๆนะคะแต่วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันเพียงนี้นะคะว่าทำยังไงให้ตัวขาวนี่คือเป็นแบบเคล็ดลับวิธีของไอซ์เลยจริงๆนะคะทาให้ดูจริงๆแล้วก็เนี่ยค่ะทุกคนอย่างที่เห็นนะคะว่าประเทศไทยเรามันแบบแสงแดดร้อนมากต้องทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องบำรุงอย่างเดียวก็ไม่พอปกป้องอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องทั้งปกป้องแล้วก็บำรุงภายนอกภายในมีอะไรก็ทำไปให้หมดนะคะเพื่อผิวที่ขาวใสของเราแต่วันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตออกจากห้อง glass house ก่อนแล้วเพราะว่าอากาศร้อนมากขอให้ดูคือแบบตัวเปียกไปหมดเลยทางเราขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มีคำถามนี้เนาะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ แอร์มันก็ไม่เล็กนะแต่มันร้อนมากเลยอะ ไม่ ติดเพิ่มแอร์10 ตัว ร้อนมาก